สวัสดีค่ะพี่แก้ว
สวัสดีครับน้องโมโม
วันนี้เราจะไปจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่า
เอ๊ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบมกรายังไม่ถึ
โอเคแล้วมันจดได้วันไหน
งจดได้วันไหนเอ่ย
วันที่ยี่สิบสามหรือเปล่า
ใช่แล้วครับวันที่ยี่สิบสามมกรา
โอเค
อีกสามวันนี้นะครับผม
โอเคแล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปสัมภาษณ์นะคะความรู้สึกประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาค่ะเนื่องในมันสามารถจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันได้แล้วค่ะเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อเนเน่ค่ะ ก็รู้สึกยินดีกับประเทศเราประเทศไทยเรามากค่ะ เพราะว่าเราก็เห็นที่ประเทศอื่นๆเขาก็มีเหมือนกันเนาะแล้วก็คือประเทศไทยเราก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่าอ่ามุมมองของคนเรามันไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้เรามีตรงกฎหมายตรงนี้เข้ามาเราก็คือเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนคือเราก็ไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว
อ่า
ถึงจะมีหรือไม่มีเราก็ไม่ต้องแคร์ก็ได้ เพราะว่าความรักมันขึ้นอยู่กับคนสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลย
เก่งมากเนาะพี่โมอยากจะให้น้องๆเนี่ยอวยพรให้กับคู่รักที่จะไปเริ่มจดทะเบียนสมรสสมรสเท่าเทียมกันนะคะ
ใช่ค่ะ หนูก็อยากจะอวยพรว่าก็คือใครอยากจะไปจดทะเบียนสมรสนะคะ ก็คืออยากให้ไปจดกันได้เลย เพราะว่าการจดทะเบียนสมรสก็คือมันไม่ได้มีอะไรน่าอายถึงเราจะเป็นเพศเดียวกันหรือคนละเพศมันก็คือสิ่งยืนยันว่าเรานั้นรักกันจริงๆหรือถ้าไม่จดมันก็ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเราไม่ได้รักกันจริงๆก็คือแค่เราอยู่ด้วยกันแค่นี้ก็มีความสุขมากแล้วค่ะ
เออ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีครับอ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อตุ๋มค่ะ
พี่ตุ่ม
ก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดทุกคนนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ หญิงชายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะก็คือทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนเท่ากันหมดเลย
อืม
ค่ะ ความรักมันไม่ได้เลือกเพศนะคะค่ะ
เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับแล้วทีนี้อ่าเดี๋ยวขอให้อวยพรกับคู่รักทุกคู่ในวันที่ยี่สิบสามมกราคมนี้ครับผมที่จะไปจดทะเบียนนะครับผมโอเค
ก็ขอให้ทุกคู่ที่ไปจดทะเบียนวันที่ ยี่สิบสาม ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เอ่อคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะค่ะ
โอเคเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับผมขอบคุณนะครับขอบ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อติ๊กค่ะ อ๋อ ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียม อะไรที่ควรจะได้รับคนรักกันทุกคน แล้วก็ดีใจกับทุกคนที่สามารถแบบเขาเปิดรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยากจะอวยพรคู่รักที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ขอให้คนรักที่จริงใจต่อกันนะคะ รักกันนานๆ อยู่ดูแลกันตลอด
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อวิวค่ะ
ชื่อน้องแพทค่ะ
โอเคมันมีสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นจริงแล้วแล้วสามารถจดทะเบียนสมรสกับคู่รักได้เรามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าก็เผื่อหนูแต่งงานกัน
เออน่ารัก
<chuckles> ค่ะ
แล้วนั่นล่ะค่ะ
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
อืม
เพื่อชีวิตจริงเราจะได้แบบ
<chuckles>
จดกันจริงๆอะ
เออดีเลยเนาะพี่โมอยากจะให้หนูเนี่ยอวยพรให้กับคู่รักที่จะเข้าไปจดทะเบียนสมรสกันในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเป็นต้นไปค่ะ
ก็ขอให้แบบราบรื่นค่ะ ไม่แบบ ไม่มีอะไรติดขัดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ
เช่นกันเนาะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะความรู้สึกสำหรับประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
น่ารักมากๆเลยครับผม
และที่สำคัญที่สุดนะคะ Mplus นครราชสีมาของเรานะคะมีบริการในเรื่องของการตรวจสุขภาพตรวจ เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซิฟิลิส
อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผม
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปจดทะเบียนสมรสกันก่อนนะ
แน่นอนไปก่อนนะครับ